จากเพจ Top Comment แคปชั่นเมื่อสมาชิกท่านหนึ่งต้องการสโลแกนอาหารจานด่วน สมาชิกท่านนั้นโพสต์ว่า ผมจะเปิดร้านข้าว ชื่อร้านตี๋น้อยจานด่วน ขอสโลแกนร้านหน่อยครับ กำลังจะเปิดครับผมฮะแล้วก็คนมาคอมเมนต์สโลแกนครับว่าได้น้อยคอยนาน มันจะขายได้เหรอด่วนตาจานอาหารยังไม่มา <laughs> อาจารย์เปล่าไปก่อนนะพี่คนกินตายคนขายรอด <laughs> อันนี้10
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
สวัสดีครับและตอนนี้คืออยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ย งงใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงใส่ชุดไดโนเสาร์ใช่ไหมฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีไวรัลอันหนึ่งครับเรียกได้ว่าฮิตระเบิดระเบ้อดังถล่มทลายนะครับผมกับเพจที่ชื่อว่าไดโนเสาร์ ทำไมเขาไม่ตอบเลย เอาเว้นทำไมหัวไม่พองวะเอ้ย อย่าเพิ่งยวบเดี๋ยวยังถ่ายไม่เสร็จมาต่อสำหรับเพจไดโนเสาร์นะครับผมฮะเป็นเพจเศร้าๆเหงาๆครับผมอารมณ์แบบรอคอยความรักอะไรอย่างนี้นะครับผมฮะซึ่งสำหรับเนื้อหานะครับจะเกี่ยวกับการระบายเรื่องความรักที่ต้องรอคอยการตอบข้อความของอีกฝ่ายครับผมฮะโดดเด่นตรงที่แม้จะไม่สมหวังแต่ก็เป็นความรักที่ไม่ move on นะครับผมยังคงรอคอยเธอตอบกลับมาอะไรอย่างนี้นะฮะและสิ่งที่ทำให้เพจไดโนเสาร์แตกต่างจากเพจความรักอื่นๆนั่นก็คือการโพสต์แบบ3นาที4 status อะไรประมาณนั้นเลยครับผมคือโพสต์ทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดไม่หย่อนโพสต์ตามสไตล์คนอ้วนคนเหงาคนเศร้าครับผมที่รอให้เขาตอบกลับมาอะไรอย่างนั้นครับผมมาโพสต์โคตรเยอะนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ละ status ที่โพสต์ออกมาเนี่ยก็โดนใจคนเศร้าแบบสุดๆเลยครับผมมาและทำให้เพจไดโนเสาร์เนี่ยไวรัลได้สุดๆเลยนะครับผมมาและอีกปัจจัยนึงที่ทำให้ไดโนเสาร์ไวรัลโคตรๆก็เพราะว่ามีคนดังในวงการต่างๆนะครับเข้ามาติดตามเพจนี้นะครับผมมาไม่ว่าจะเป็น bokylion นะครับผมมาแม็กเจนมานะรวมไปถึงคุณอิงค์วรันธรด้วย Love you อีกครั้งยังมีเพจต่างๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์รัวๆครับผมอาทิเช่นนะครับเพจหนุ่มจืดเบนซ์อาปาเช่หรือแม้กระทั่งงานเทศกาลต่างๆอย่าง Thailand Mobile Expo ก็ยังเข้ามาแซวว่าโพสต์ขี่แบบนี้มีมือถือกี่เครื่องครับเนี่ย <laughs> ขี่จริงขี่ขนาดงานอีเวนต์มือถือยังต้องมาคุย และนอกเหนือจากความนิยมในตัวเพจไดโนเสาร์แล้วนะครับผมอีกสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างก็คือการมาของเพจไดโนอื่นๆครับที่ออกมาปั่นคอนเทนต์ในมุมที่ต่างกันครับผมไม่ว่าจะเป็นไดโนสู้ไดโนแซบไดโนเสือกและอีก10ไดโนตามมากันไปติดๆครับผมแต่บอกเลยนะครับผมไม่ว่าจะออกมากี่ไดโนนะครับผมเรื่องความถี่ในการโพสต์เนี่ยก็ยังไม่มีใครสู้ไดโนเสาร์ได้เลยครับโพสต์โคตรถี่ครับผมเรามาลองดูตัวอย่าง status ของไดโนเสาร์กันนะผมมานี่อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน คิดแป๊บจริงๆแต่ก็ได้อยู่นะแค่นิดเดียวพอไม่เป็นไรหรอกเหงาก็ทักมานะจะแกล้งๆตอบแล้วกัน
มีอีกหลายคนสงสัยว่าแอดใช่พี่พร้อมไหมแอดไม่ใช่พี่พร้อมนะแอดเป็นแค่คนที่พร้อมตอบไลน์เธอเสมอในวันที่เธอหมดกำลังใจแค่นั้นเองเดี๋ยวถ้าแกว่างจากทำงานตอนไหนก็ช่วยแวะมาทำร้ายความรู้สึกเราหน่อยนะ มันชินอ่ะต้องโดนทุกวันนะคิดถึงนะรู้ไหมเจ้าปักทองอ้วง
แอดมินขยันมาก
และนี่นะครับผมก็คือที่มาของสุดยอดไวรัลตอนนี้กับเพจไดโนเสาร์ ถอดชุดดีกว่าไหม ถอดเถอะจริงๆเพราะว่ามันโคตรร้อนเลยเว้ย พอ โอ้ ร้อนเกิน โอเคจบกันไปกับสุดยอดไวรัลอย่างเพจไดโนเสาร์นะครับผมแต่จริงๆครับผมมีอีกอันนึงนะครับผมที่เรียกได้ว่าไวรัลไม่แพ้กันเลยนะครับไวรัลสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือแฮชแท็กหิมพานต์มัชเมลโล่แค่ชื่อแฮชแท็กก็น่ารักนะโอเคครับผมหิมพานต์มัชเมลโล่คืออะไรใช่ไหมครับผมทางเว็บแคทดัมเขาสรุปรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับผมมาดูกันครับผมหิมพานต์มัชเมลโล่เมื่อรูปปั้นสัตว์จากหน้าวัดกลายเป็นไอ้เต้ามังวิมังวิใช่ครับผมรูปปั้นสัตว์หน้าวัดครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงอะไรที่แบบยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมครับอย่างพญานาคหรือสิงห์หรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะแต่ว่าที่ไวรัลสุดๆเนี่ยจนกลายเป็นหิมพานต์มัชเมลโล่เนี่ยมันเริ่มจากนี่ครับดูหน้าน้องสิ แล้วก็นี่ด้วยครับ ดูหน้าน้องสิ ถามว่าเจ้าเต้าพวกนี้มาจากไหนนะครับผมเจ้าเต้าพวกนี้นะครับมาจากฝีมือของเหล่าชาวบ้านและพระที่วัดนะครับผมมาที่ช่วยกันปั้นให้วัดนะครับผมแล้วก็เลยออกมาน่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะเยี่ยมไปเลยนะฮะและหลังจากนั้นก็มีคนไปเจอแล้วก็ถ่ายรูปมาลงในโลกโซเชียลกันนะครับผมก็เลยเกิดเป็นไอเดีย fan art ต่างๆ กันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมมาผ่านทางแฮชแท็กหิมพานต์มัชเมโล่อันนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันว่ามีแบบไหนกันบ้างนะครับผมมาจากคุณลุยส์แคชเชอร์แคปชั่นพุทธศิลป์แบบวิวิ น่ารัก อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว กลัวยังกลัวแล้วจ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วอย่าเข้ามานะ เอ็นดู สรุปนี่ตัวอะไรเนี่ยมีตัวนี้ด้วยเย้คริสต์มาสแล้ว
หัวคล้ายๆกับใส่หมวกซานตาคลอสอยู่นะ
มีอีกมีอีกมีอีกจากคุณยานิสแคปชั่นเหมือนโปเกมอน <laughs> เอาละหยิบน้องที่คุณชอบใส่กระเป๋าแล้วออกไปผจญภัยกันเลย
<laughs>
เหมือนโปเกมอนจริงด้วยมีเลือก3ตัวเลยตึ้งตึ้งตึ้ง
ไอ้เต้าครั้งนี้ฉันเลือกนาย
จริง
แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับผมที่ศิลปินแต่ละคนเนี่ยแบบโอ้โหแบบตั้งใจวาด fan art ของเหล่าน้องๆพวกนี้กันเต็มไปหมดเลยนะครับผมว่าแต่ว่านี่ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ my god โคตรเวียด เวียนมาก จะบอกว่าหมีแพนด้าก็ไม่เชิงครับมันมี6ตาเจ้าแต่พอว่า fan art ออกมาแล้วน่ารักขึ้นมาดีครับชอบเอาวะแพนด้าพันธุ์ใหม่วะส่วนตัวผมนะครับรู้สึกชื่นชมคนที่สร้างผลงานปั้นอัน original ที่เอาไปประดับตามวัดมากๆเลยนะครับผมใครรู้ว่าวัดไหนบ้างรบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยครับผมผมจะไปตามเซลฟี่ด้วยครับผมอู้ชอบมากๆครับผมอ่ะไปเอาต่อไปดีกว่าครับจากเพจ Top Comment แคปชั่นเมื่อสมาชิกท่านหนึ่งต้องการสโลแกนอาหารจานด่วนสมาชิกท่านนั้นโพสต์ว่าผมจะเปิดร้านข้าวชื่อร้านตี๋น้อยจานด่วนขอสโลแกนร้านหน่อยครับ กำลังจะเปิดครับผมฮะแล้วก็คนมาคอมเมนต์สโลแกนครับว่าได้น้อยคอยนาน มันจะขายได้เหรอด่วนตาจานอาหารยังไม่มา <laughs> อาจารย์เปล่าไปก่อนนะพี่คนกินตายคนขายรอด <laughs> อันนี้10ชอบได้น้อยคอยนานพักเมื่อวานหมูค้างคืนคืนไม่ลงคงไม่จ่ายบ่ายปิดร้านเปิดไม่นานร้านก็เจ๊ง จริงจังมากแต่ถ้าคุณเปิดร้านนี้จริงนะผมแนะนำว่าคุณเอาไปสักอันจากในนี้รับรองไวรัลแน่เลย อันต่อไปดีกว่าครับจากเพจ Living in 2077 Caption Fishing เป็นเกี่ยวกับพี่สองคนไปตกปลากันครับผมเหมือนตกได้ปลาทูน่าตัวใหญ่มากครับผมไหน ดูหน้าพี่คนนี้สิทาเคชิคุงทำไมปลามันนิ่มๆมาโซซังชายไปเหอะวันนี้เราตกไม่ได้เลยเอาไว้นี่ไปก่อน อันต่อไปเดี๋ยวครับจากเพจนี่หรือนักศึกษาแคปชั่นแม่นี่ลูกเองนะผมแม่นี่แฟนผมนะแม่นี่หาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอแต่แม่ผมรักเขามากเลยนะเงียบแม่คุยกับเขาอยู่ เผื่อใครไม่ get นะครับสรุปแล้วเนี่ยแม่ไม่ได้ด่าแฟนลูกนะครับแม่ด่าลูกตัวเองครับอารมณ์แบบว่านี่หนูน่ะแน่ใจเหรอดีแล้วจริงเหรอไอ้นี่เนี่ยนะโอ้ยอันต่อไป จากคุณลาเฟลแคปชั่นคือไม่มีรูปประกอบหรือยังไงเป็นเหมือนสั่งอาหารสั่ง LINE MAN ครับผมมาชื่อร้านว่าเอลวิสซุกี้คั่วไก่บรรทัดทองสุกี้น้ำสุกี้น้ำหมู สุกี้น้ำไก่ สุกี้น้ำเนื้อวัว สุกี้น้ำทะเล อันนี้เด็ดสุกี้น้ำทะเลมึงพี่เอาหามาเนี่ยอารมณ์แบบว่าว่าเอ้ยจะขายผ่านออนไลน์แต่ว่าต้องมีรูปจะทำยังไงดีอ๋องั้น search Google ตั้งเป็นรูปอย่างนี้แล้วกันง่ายดี เฮ้ยอย่างนี้เหรอวะพี่ ฮะหรือยังไงโอ้ยอันต่อไปจากคุณเดชดำรงเป็นเหมือนพี่เขาคุยกับสาวครับผมสาวบอกว่าคุยกับเธอทีไรเราหัวเราะตลอดเลยอู้ สมแล้วที่เป็นคนเอาไว้คุยขำๆ มาพี่เดชดำรงไปกดไลค์ไอเพจไดโนเสาร์ตอนต้นคลิปนะ อันต่อไป
วันนี้ครับผมมีแคมเปญอันนึงนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเป็นแคมเปญของ d t แท Reward Coins นะครับผมฮะซึ่งเจ้าแคมเปญตัวนี้นะครับผมแอบเห็นเพื่อนผมแชร์มานะครับผมน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมฮะ
โอ้มันคืออะไรไหน
จ่ายบิลค่าบริการผ่าน d t แทแอป
ได้อ๋ออย่างนี้นี่เอง
บิลไปจ่ายค่าบริการ d t แทไม่ได้
มันไม่ได้อยู่แล้วไอ้จะบินไปจ่ายละพี่โอ้ยอ่ะอันต่อไปวิธีได้มีอะไรอีก
ใช้บริการใจดีผ่าน d t แทแอป
ได้ อันนี้ผมใช้อยู่
รู้สึกใจคอไม่ดีไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยโอ้ย ไปโยงรู้สึกใจคอไม่ดีนี่ยังไงวะพี่ฮะอันต่อไป
จ่ายบิลแบบอัตโนมัติบน d t แทแอป
อ๋ออันนี้ก็ได้โอเคแล้วผมพอรู้แกวมาละแล้วเดี๋ยวมันจะมีอันไม่ได้ที่โคตรไม่เกี่ยวโคตร nonsense เลยไหน
จ่ายบิลแบบนีโอไดดัสไม่ได้
มาจ่ายบิลโว้ย มันไม่ได้อยู่แล้วแบบว่าพี่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยหมดสักทีพอ
ปวดหัว
ไม่ใช่ว่าวิธีการได้มันยากจังเลยไม่ใช่นะครับผมวิธีการได้มันง่ายมากนะครับที่ผมปวดหัวคือไอ้ไม่ได้ของมัน โอเคผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งเข้ามาเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับชอบมากๆเลยนะถ้าใครอยากส่ง fan art มาออกในรายการกันอีกนะครับผมแบบนี้นะฮะเข้าไปกดติดตามผมได้ที่ InstaGram ปลื้ม_official นะครับผมแล้วก็โพสต์รูป fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กปลื้ม fan art พร้อมกับแท็กมาให้ผมที่ InstaGram ของผมนะฮะเท่านั้นเองครับผมเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับผมฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัคร VRZO Membership กันเข้ามาเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับผมมีตอนอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะฮะส่วนใครอยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ของผมหรือว่าร่วมกิจกรรมพิเศษแจกของรางวัลซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแจกแบบบิ๊กเบิ้มแน่นอนนะครับผมก็ไปติดตามผมที่ InstaGram ผมครับปลื้ม_official นะฮะและอย่าลืมกด subscribe กันด้วยตรงนี้เลยนะครับผมฝากกดกันด้วยนะฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย